ติ้งกรงน้ำผึ้ง EP 15 โดนแซะเลข 3 ที่คุ้นเคยส่องเรตติ้งละคร หลังข่าวของทางช่อง 7 กันค่ะ ละครกรงน้ำผึ้ง EP 15 ค่ะ ออกอากาศไปเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2565 ค่ะ สภาพแตกหักลงซะแล้วล่ะค่ะ เป็นการอัพข่าวเรตติ้งละครจากทางต้นสังกัดค่ะ CH7HD Drama Society ค่ะ ลงรูปภาพเรตติ้งและแคปชั่นว่า มิตรภาพแตกสลายกรงน้ำผึ้ง EP 15 3.8 มงลงค่ะ คืนนี้ 20นาฬิกา30 นาทีชลัมพลต้องเลือกตอนก่อนจบ ช่อง 7 HD กด 35 ชมย้อนหลังทางบักกะบูทีวีค่ะ จากที่ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวออกไป ชาวเน็ตก็เข้ามาปรบมือให้กำลังใจกับเรตติ้งละคร กันตามปกติค่ะ แต่ก็มีชาวเน็ตบางรายที่คอมเมนต์บอกว่าเลข 3 ที่คุ้นเคยสัปดาห์ที่แล้วโชคดีที่ได้ 4.3 เพราะช่องวันงดละคร และก็มีการถกเถียงกันเกิดขึ้น เพราะความเห็นตรงกันของชาวเน็ตนั่นเองค่ะ ตามไปให้กำลังใจคุณชลัมพลกันต่อค่ะ กับกรงน้ำผึ้ง EP 16 ค่ะ เหลืออีกแค่ 2 ตอนสุดท้ายเท่านั้นค่ะ กับละครกรงน้ำผึ้งค่ะ ทางช่อง 7 HD ค่ะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ